พระที่นั่งสันติชัยปราการตั้งอยู่ภายในสวนสันติชัยปราการ สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นถาวรวัตถุที่ระลึกแห่งพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 6 รอบ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 องค์พระที่นั่งสร้างจากไม้ตะเคียนแบบศาลาไทย อันเป็นเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมไทย ตกแต่งลวดลายแกะสลักด้วยไม้สักทาสีชาติ หลังคาลดชั้นแบบจตุรมุข พร้อมมุกประเจิด หน้าบันจำหลักลายไทยงามวิจิตร ประดับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ นับเป็นพระที่นั่งอันงามสง่าด้วยเอกลักษณ์ไทย เคียงคู่กับสวนสันติชัยปราการอย่างงดงาม กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย